One, two, three, come on!
ครับผมสวัสดีครับผมช่างเดชนะครับวันนี้มาติดกระจกแถวท่าข้ามนะครับแถวซอย 28 นะครับก็เป็นหมู่บ้านนะครับก็จากเดิมนี่เป็นไม้นะครับเป็นไม้แล้วปลวกไปกินนะครับก็ทำเป็นอลูมิเนียมแทนนะครับเป็นบานสวิงนะครับก็แบบ อบขาวนะครับอบขาวชาดำนะครับสบายครับเบาสบายครับทำแบบเบาๆเลยครับนี่เปิดนะครับเดี๋ยวเชิญไปดูข้างบนด้วยนะครับ ครับผมก็อีกชุดหนึ่งครับชั้น2นะครับก็เป็นประตูไม้เหมือนกันนะครับประตูไม้เหมือนกันก็สภาพเหมือนเดิมครับก็คือชำรุดแล้วก็เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับก็เป็นประตูบานแขวนแทนนะครับก็จะสบายหน่อยครับ ประตูไม้ไม่ใช้นะครับสมัยนี้ครับเลื่อนสบายครับเก็บเสียงได้ดีครับเก็บเสียงได้ดีมากนะครับแล้วก็ดูในห้องนะครับในห้องครับ ก็ปกติตัวนี้ก็เป็นไม้เหมือนกันครับแบบโครงสร้างเดิมๆเลยครับของหมู่บ้านที่ทำให้นะครับก็เปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยครับรีวิวใหม่หมดเลยก็ตัวนี้ก็เป็นบานฟิกนะครับแต่ก่อนเป็นหน้าต่างผลักนะครับเป็นไม้บวกกินครับ ก็ตัวนี้ก็ทำเป็นสวิงครับสวิง นะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นบานฟิกไปเลยครับแต่ก่อนเป็นหน้าต่างครับเพื่อความเก็บแอร์ครับจะได้เย็นๆหน่อยครับผมสนใจติดต่อผมได้นะครับผมช่างเดชครับขอบคุณครับ